อาจไม่ใช่เพราะเราเป็นคนไม่ดี แต่อาจเพียงเพราะแค่เราไม่มีในสิ่งที่บางคนเขาต้องการแค่นั้นเองโยม เห็นเก้าอี้สีน้ำเงินกับสีเขียว ถ้าคนที่ไม่ชอบเก้าอี้สีเขียว แล้วชอบสีน้ำเงินก็จะบอกว่าสีเขียวไม่ดีเพราะ ไม่มีสีที่เขาต้องการอยู่ในสีเขียวเพราะเขาต้องการสีน้ำเงิน อย่าให้ความหมายของความดีมันเพี้ยนไปนะโยมนะ คนบางคนเนี่ยก็พยายามที่จะดีตามที่คนบางคนเขาต้องการให้ดีตามความดีที่เขาต้องการแต่ถ้าความดีที่เขาต้องการแล้วเราเสียอุดมการณ์ด้วยการที่เราเป็นเราอยู่แบบนี้ แล้วก็ไปทำให้เขาเต็มความรู้สึกของเขาแต่มันผิดศีลผิดธรรมผิด หลักของความถูกต้อง ไปเพิ่มทิฏฐิมานะเพิ่มอีโก้เพิ่มตัวตน พอกพูนกิเลสมากขึ้น แต่มันเป็นความดีในแบบเขาแล้วเราต้องเสียอุดมการณ์จากการนับถือพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงเป็นเก้าอี้ที่โยกโยกคลอนคลอนแบบนี้ ไม่คุ้มกันจริงๆนะโยม อย่าให้ความหมายของคำว่าความดีมันเพี้ยนไปนะ บางทีเราอาจจะไม่ดี ในสายตาของคนไปโดยปริยาย เพียงเพราะเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการจากเรา ต้องแยกให้ออกว่าระหว่างดีจริงๆ กับดีตามที่คนอื่นอยากให้ดี ถ้าเรามีเกณฑ์การตัดสินว่า นะตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยชีวิตต้องไม่โยกคลอนต้องไม่เอ็นเอียงไปในฝ่ายของอกุศลไปในฝ่ายของการพอกพูนเพิ่มเติมกิเลสให้อัตตาตัวตนมันทวีคูณเพิ่มพูน อย่างนี้ก็เสียเวลาของชีวิตเปล่าๆนะฉะนั้นก็ขอเป็นข้อคิดกับเก้าอี้สีน้ำเงินกับเก้าอี้สีเขียวก็แล้วกันเช้านี้ว่า ไม่ใช่เราเป็นคนไม่ดีแต่อาจจะเพราะเพียงแค่เราไม่มีในสิ่งที่คนบางคนเขาต้องการต่างหากนะโยม มั่นคงในความดีของเราไว้นะ อายุวันโนสุขังพลังเทิน ถ้าอยู่ไม่ได้ ก็ต้องอยู่ให้ได้ มันไม่มีคำว่าอยู่ไม่ได้นะมันต้องอยู่ให้ได้เพราะว่าทุกอย่างมันก็อยู่ในความเปลี่ยนแปลงมีบางคนถามว่า ระหว่างเปลี่ยนไป กับหายไป อันไหนเจ็บกว่ากัน ตรงนี้จะเป็นห้องอบสมุนไพร แล้วก็จะต้องมีไม้สำหรับเป็นไม้ฟืนสำหรับอบสมุนไพร เห็นมีดที่ด้ามหายไปก็นึกถึงว่า ระหว่างเปลี่ยนไปกับหายไปอันไหนเจ็บกว่ากัน จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรจะมีอะไรเจ็บกว่ากันนะโยมนะหายก็คือหาย เปลี่ยนก็คือเปลี่ยน ถ้ามีดเล่มนี้หายไป ก็หายไปก็หาวิธีที่จะหามีดเล่มใหม่มาเพราะทุกอย่างมันก็มีความที่จะต้องหายเป็นธรรมดาของมัน หรือถ้ามันจะเปลี่ยนด้ามตรงนี้เขามีสนิมขึ้นแล้วนี่ก็จะบาดมือเอาด้วยนะ ก็ต้องหายางหาอะไรมาพันเขาเปลี่ยนไปเราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มันเปลี่ยน ด้วยการอยู่ใหม่เราจะไปให้เขาเปลี่ยนตามเรา ตามใจเราคือให้สมบูรณ์ตามที่ใจเราให้สมบูรณ์ก็คงไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเป็นอะไรก็ตามที ไม่ได้ แต่เราจะต้องปรับ ในเมื่อเรามีสมองมากกว่าเราก็ต้องปรับให้เข้ากับสิ่งที่มันเปลี่ยนไป ไม่ว่าทุกวันนี้ชีวิตเราอะไรมันจะหายไปไม่ว่าจะเป็นบุคคลเป็นสิ่งของเป็นยศ เป็นทรัพย์อะไรก็ตามที จะเปลี่ยนไปหรือหายไป อย่างไหนเจ็บกว่ากันจริงๆก็ไม่ควรจะมีอะไรเจ็บมีแต่เพียงว่าเราจะต้องอยู่กับสิ่งใหม่ด้วยการพัฒนาตัวเราให้อยู่กับสิ่งใหม่ ได้อย่างเข้าใจอย่างชนิดที่อยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้ถ้าอยู่ไม่ได้ ก็ต้องอยู่ให้ได้ มันไม่มีคำว่าอยู่ไม่ได้นะมันต้องอยู่ให้ได้เพราะว่าทุกอย่างมันก็อยู่ในความเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมดา เปลี่ยนไปกับหายไป อันไหนเจ็บกว่ากัน ไม่ควรจะมีอะไรเจ็บ ไม่ควรจะมีใครเจ็บมีแต่ว่าต้องอยู่กับของใหม่ให้ได้ ด้วยความเข้าใจแล้วก็อย่าทุกข์กับเรื่องนั้นนานเกินไป เจอเรื่องทุกข์ชีวิตต้องทุกข์ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าทุกข์ใจจนฟุ้งซ่านนานไป อันนี้เริ่มจะไม่ธรรมดาละ ผิดธรรมชาติเพราะมันนานเกินไป ออกมาจากจุดนั้นนะโยมเนาะอะไรถ้ามันจะทุกข์มากเกินไป